รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรีค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาท่องเที่ยวที่ตลาดหัวปลีที่นี่นะคะเขาบอกว่ามีการรวมของดีของจังหวัดสระบุรีไว้เต็มเลยค่ะซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวพาไปด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตลาดหัวปลียินดีต้อนรับค่ะ
นี่คือพี่น้องนะคะคุณพี่นารีรัตน์อุทัยแสงสกุลนั่นเองนะคะซึ่งเป็นประธานที่จะพาเรามาท่องเที่ยวตลาดหัวปลีตลาดสร้างสุดชุมชนร่วมสร้าง
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชุมชนร่วมสร้างค่ะตอนนี้เราอยู่หน้าทางเข้าอยู่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่า หน้าทางเข้าที่โดดเด่นมากเลยก็คือที่คาดหัวของพี่น้องมีกล้วยอยู่บนหัว
ค่ะ มีกล้วยอยู่บนหัว ค่ะ
เดี๋ยวคุยกันนิดนึงว่าตลาดหัวปลีเนี่ยค่ะเขาเริ่มมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็อันนี้เป็นตลาดที่เปิดมาได้3 ปีเศษแล้วค่ะเข้าปีที่4แล้วก็เป็นตลาดชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีเป็นตลาดที่แบบว่า
ค่ะ อืม
ทำพื้นที่ชุมชน
ค่ะ
ให้นักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวจับจ่ายใช้สอยค่ะแล้วก็มีชุมชนให้บริการทั้ง ในเรื่องของการ ให้บริการทั่วไป การจำหน่ายสินค้าชุมชนการจำหน่ายสินค้าเกษตรการสินค้าโอท็อปต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่แบบว่ามาแล้วอยู่ในธรรมชาติร่มรื่นมีอาหารอร่อยแล้วก็มีชุมชนที่พร้อมต้อนรับแล้วก็มีจุดเช็คอินต่างๆมากมายค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะจะให้พี่น้องเนี่ยพาเข้าไปชมในตลาดหัวปลีแต่ว่าอย่างที่เราบอกตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าอันดับแรกต้องทำยังไงบ้างคะพี่น้อง
ค่ะ ใช่ค่ะ อันดับแรกก็คือต้องลงทะเบียนการเข้าค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อใครบ้างที่มาเยี่ยมชมเราค่ะ
ค่ะ เราก็ลงทะเบียนก่อนเลย
แล้วก็ลงทะเบียนก่อนค่ะ ตรงจุดคัดกรองของเรานะคะมาเลยค่ะแล้วก็
ค่ะ
สแกนแล้วก็สแกนนิ้วมือค่ะแล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะที่นักท่องเที่ยวเข้ามาจะได้มีการคัดกรองก่อนหลังจากนั้นค่ะเราก็จะมาจุดนี้ค่ะก็คือจุดบริการตะกร้า
ค่ะ นี่คือ
จุดบริการตะกร้าค่ะ
ตะกร้า ทำไมถึงต้องมีตรงนี้อะคะพี่น้อง
คือตะกร้าเนี่ยจะมีเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวถือไปช้อปปิ้งในตลาด
ค่ะ
ปกติกิจกรรมของเราจะเป็นกิจกรรมลดการใช้ถุงซ้อนเพื่อให้นักท่องเที่ยวของเรานะคะ
อืม
ได้ร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมโดยใช้ตะกร้าแทนถุงพลาสติกค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีตะกร้าบริการฟรีเลือกสีได้ตามวันเกิดเลยค่ะ
ไม่ใช่สีนี้อะ แต่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะชอบสีไหนเชิญเลยค่ะ
ชอบ <laughs> ได้ตะกร้าแล้วไปช้อปปิ้งกันต่อ
ได้ตะกร้าแล้วเราไปช้อปปิ้งกันค่ะ
พี่น้องคะเราแบ่งโซนยังไงบ้างคะ
โซนก็จะมีโซนผักสุขภาพโซนนี้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้
เราจะได้ยินคำว่าสวัสดีค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ
ตลอดทั้งการเดินทางเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ปากตลาดยันท้ายตลาดเลยค่ะ
โอ้โห
คือเราเน้นเรื่อง service mind
ค่ะ
และโซนนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีผักปลอดภัยที่นี่เป็นสวนไผ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็มีหน่อไม้ตัดสด และหลายคนบอกเอ๊ะทำไมมีแต่หมักผักเมืองหนาวที่นี่ปีแปลงปลูกเองเราปลูกบรอกโคลี่ปลูกกะหล่ำปืลีปลูก
อ ม
baby แครอทนะคะ
ค่ะ
ขายกันที่นี่เลยค่ะ
ก็คือเข้ามาถึงก็เจอผัก
ผัก ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เคลผักสุขภาพดี
ค่ะ
ซื้อแบบเป็นใบก็ได้ซื้อแบบเป็นต้นกลับบ้านก็ได้ค่ะ
อืม
นั้น ก็เวลาเรามาที่นี่เราจะเน้นในเรื่องของผักปลอดภัยสุขภาพดีค่ะด้านซ้ายด้านขวาสองทางเข้าเนี่ยค่ะจะเป็นสินค้ากลาง
ค่ะ ค่ะ
สินค้ากลางคือสินค้าที่ศูนย์โอท็อปบริหารจัดการขายแล้วเอากำไรมาเพื่อใช้จ่ายเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารจัดการศูนย์ที่นี่ค่ะ
ก็คืออยากได้อะไรช็อปใส่ตะกร้านี่เลยเดี๋ยวแล้วเวลากลับจะเอายังไงล่ะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ พอกลับเนี่ยค่ะเขาทำกระบวนการลดถุงซ้อนก็คือปกติเราซื้อ10 ล้านได้10 ถุงหิ้ว
ค่ะ
แต่เวลาเรามาที่นี่ค่ะเราซื้อแล้วใส่ตะกร้าตอนออกจะได้ถุงใบเดียวกลับบ้าน
อื
ค่ะ
มนะเป็นไงล่ะเป็นการดีไซน์
ค่ะแล้วก็จะมีพวก งานประดิษฐ์เล็กๆน้อยๆนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
ลูกค้านักท่องเที่ยวสามารถฝึกหัดทำกับร้านค้าชุมชนเราได้เลย
ค่ะ
ค่ะก็จะมีกิจกรรมที่ชุมชนทำกับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ตลาดนี้เปิดมากี่ปีแล้วคะพี่น้อง
ปีนี้ขึ้นปีที่4แล้วค่ะ3 ปีเต็ม
เป็นยังไงบ้าง
ก้าวย่างสู่ปีที่4
สำหรับการตอบรับของนักท่องเที่ยวมามากน้อยขนาดไหน
ถ้าสำหรับการตอบรับของนักท่องเที่ยวถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่าในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาในช่วง3
ค่ะ
ปีเนี่ยในระยะที่เปิดใหม่ๆเนี่ยมีลูกค้าวันหนึ่งเป็นพันคัน
ค่ะ
ปัจจุบันนี้อยู่ระหว่างที่มีสถานการณ์โควิดในแต่ละวันก็ไม่น้อยกว่า300 คันค่ะ
ค่ะก็เรียกว่าโอ้โหมีลูกค้ามาเยอะแต่บอกว่าเปิดเสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์
วันหยุดนักขัตฤกษ์
วันธรรมดาจะเป็นรับกรุ๊ปทัวร์มากินอยู่พักนอนสอนอาชีพพาท่องเที่ยวชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
หรือเป็นกรุ๊ปจองที่มาศึกษาดูงานเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์โอท็อป complex คือการดูงานครบวงจรทุกอย่างที่นี่เลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินที่คุณต้องมามิตรภาพเริ่มต้นที่สระบุรีตลาดหัวปลียินดีต้อนรับ
อืม แต่ว่าเราจะมีเสียงดนตรีคลออันนี้เป็น
ค่ะ ดนตรี ใช่ค่ะ กลางวันจะมีดนตรีเล่นให้ฟังด้วยก็จะเป็น น้องๆที่อยู่ในชุมชนเราผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทำกิจกรรมบางทีก็เป็นโรงเรียนนะคะบางทีก็เป็นน้องๆนักดนตรีที่มีอาชีพเป็นนักดนตรีอยู่แล้วแต่พอมีสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาไม่ได้ออกไปร้องเพลงข้างนอกก็มาร้องเพลงในชุมชนค่ะ
จ้า แต่ความจริงการเป็นชุมชนโอท็อปนวัดวิถีต้องบอกว่าที่เราไปถ่ายทำมาแต่ละที่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาจะเป็นที่ชุมชนแล้วก็กระจายกันออกไป
ค่ะ
แบบมาเที่ยวบ้านนี้
ค่ะ
ไปทำอาหารบ้านนี้ไปเที่ยววัดนี้แต่ที่นี่คือเป็นการรวมเหรอคะ
ค่ะ ความแตกต่างเนี่ยก็คือว่าตอนที่เราทำหมู่บ้านท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้หาเสน่ห์ชุมชนให้หาอัตลักษณ์ท้องถิ่นทำยังไงให้คนมาแต่โดยพื้นฐานการทำท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยจะมีทรัพยากรอยู่แล้วเช่นภูเขาน้ำตกแม่น้ำ
ค่ะ
คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงคนได้แต่ที่เนี่ยต้องบอกว่าเราไม่มี
อือฮึ
พอเราไม่มีเนี่ยการที่เราจะสร้างให้มีอาจจะเป็นเรื่องยากนั้นเราก็ดึงเอาสิ่งที่เรามีอยู่ในพื้นที่ของเราเดิมทีที่พื้นที่แปลงนี้จะเป็นพื้นที่ปลูกทานตะวัน
ค่ะ
ข้าวโพดกล้วยหอมกล้วยน้ำว้าคือเป็นแปลงเกษตร
ค่ะ
แล้วเราก็ช่วยกันปรับปรุงสถานที่ สิ่งที่เรามีเนี่ยค่ะพัฒนาให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวชุมชนชาวบ้านเรียกที่นี่สมัยแรกๆเรียกตลาดซอกกล้วย
ตลาดซอกกล้วย
ตลาดซอกกล้วยถ้าเราดูในเพจย้อนไปเมื่อ30
ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยร้านค้าจะอยู่ระหว่างต้นกล้วยชาวบ้านก็เลยเรียกที่นี่ว่าตลาดซอกกล้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในระยะแรกๆเนี่ยบรรยากาศก็จะเป็นสวนกล้วยแต่ต่อมานักท่องเที่ยวมารู้สึกแบบมันร้อนจังทำยังไงให้มันร่มแล้วก็เลยคุยกันในชุมชนว่าเราจะทำยังไงให้พื้นที่เนี่ยมันร่มรื่นสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
ก็ปลูกไผ่ไผ่โตเร็วค่ะ6
อืม
เดือนโตเลย
ค่ะ
นั้นระยะเวลา3 ปีไผ่เราสวยเต็มพื้นที่ร่มรื่นหมดเลยค่ะ
ค่ะ ก็คือจะเห็นได้ว่าด้านหลังก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขามาทานอาหารอยู่ตรงโซนนี้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะนั่งอยู่ในโซนสวนไผ่
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะไปดูแต่ละโซนกันดีกว่าว่าที่นี่มีโซนอะไรที่น่าสนใจบ้างรวมถึงถ้ามาที่นี่จะต้องซื้ออะไรกลับไปเป็นของฝากนะคะ
ค่ะ ค่ะ จ้ะ ค่ะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแรกเลยโซนแรกที่เราเข้ามานะคะ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะไปเลยค่ะไปชมเลยค่ะ
ค่ะต่อไปเราไปชมกันต่อเลยค่ะ
อันนี้เป็นโซนอาหารใช่ไหมคะพี่น้อง
ก็ อันนี้เป็นโซนอาหารค่ะแล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ สินค้า signature ของเราค่ะ ไอศครีมมัลเบอรี่
อ๋อ ไอศกรีมมาเบอรี่
ใช่ค่ะก็คือเราปลูกหม่อนแล้วก็เอาหม่อนเนี่ยหม่อนหรือมัลเบอรี่เนี่ยค่ะมาแปรรูปด้วยการทำเป็นไอศครีมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น ขนมหวานชุมชนที่ขึ้นชื่อของเราก็คือไอศครีมหม่อนแล้วเขาจะแต่งหน้าด้วยท็อปปิ้งหม่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวต้องลองชิมค่ะทานแล้วสดชื่นทันทีเป็นไอศครีมกะทินะคะแต่ว่ารสชาติเหมือนทานไอศครีมเชอร์เบตค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมถอดแมสนะคะ
ค่ะ ต้องทานพร้อมกับ
ทานพร้
มัลเบอรี่ใช่ค่ะ
อมกันใช่ไหม อืม
ทานแล้วสดชื่นทันทีใช่ค่ะ
สดชื่น มีรสชาติความหวานด้วยความเปรี้ยวด้วย
เปรี้ยวหวานมัน แล้วก็จะมีอาหารสำเร็จรูปมานะคะ ที่ทำแล้วซื้อไปนั่งทานได้เลย
ค่ะ
อย่างเช่น สินค้า signature อีกรายการก็คือลาบหัวปีค่ะ
ลาบหัวปลี
อันนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์เป็นมังสวิรัติค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีหมี่ยวนหรือหมี่แจ๊ะนะคะ
ค่ะ
อาหารพื้นถิ่นที่มาจากเสาให้นะคะ
ค่ะ
อร่อยไม่ต้องปรุงค่ะ ก็จะมีปุยฝ้ายกล้วยหอมที่นี่กล้วยเยอะ
ค่ะ
แล้วก็แปรรูปเป็นกล้วยนะคะ
ก็คือใครที่จะซื้อทานที่นี่ก็ซื้อนั่งทานได้หรือว่าจะซื้อกลับบ้านก็ได้เลยเพราะว่ามีแพ็กเกจแบบนี้ให้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ซื้อแล้วไปนั่งทานได้เลยใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาหารพร้อมทานค่ะ
ค่ะ
ขนมจีนผักบุฟเฟ่นะคะ ก็จะมีผักให้เลือกเยอะเลยค่ะส้มตำอร่อยค่ะ
อร่อยเปล่าไม่รู้คนตามหัวเราะใหญ่เลย
ส้มตำอร่อย ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำอ้อยคั้นสดนะคะ เป็นอ้อยอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขออนุญาตลูกค้าค่ะบรรจุภัณฑ์ก็จะน่ารักน่ารักแบบนี้
โอ้ ยน่ารักแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ นี่ก็จะเป็นพี่ส้มหอยทอดค่ะ
ไปค่ะ อ๋อมาถึงเคาะเรียกเลย
ได้ค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ ค่ะ อันนี้หอยทอดพี่ส้มค่ะ หอยใหญ่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสเต็กขึ้นชื่อของเรา
ค่ะ
หมูจะนุ่มมากค่ะ มีเป็นชุดกลับบ้านแบบนี้ ชุดละ100 บาท
ค่ะ
ชุดเล็ก70 บาทแบบนี้ค่ะ นี่แม่ค้าขาสวัสดีหน่อยสิคะ
สวัสดีค่ะ
ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็ถ้านั่งเที่ยวนานทานที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นพวงแบบนี้ค่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย
อร่อยมากหมูนุ่มมากค่ะน้ำจิ้มเข้มข้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีอันนี้ส้มตำแม่สมหวังค่ะแซ่บทุกเมนูค่ะ
แซ่บทุกเมนูค่ะ
ใช่ค่ะ ตลาดหัวปียินดีต้อนรับค่ะโซนนี้ก็จะมีน้ำอะโวคาโดสดค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตรงนี้นะคะพี่น้องเป็นโซนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนต้นไม้แล้วก็งานหัตถกรรมค่ะ
ค่ะ
โดยปกติฮอใหญ่ตรงนี้ใช้เป็นฮอจัดงานแสดงสินค้า เช่นจัดงานโอท็อปจัดงานเกษตร หรือมีการจัดงานทั่วๆไปสามารถมาใช้บริการพื้นที่ของเราเพื่อที่จะจัดงานแสดงสินค้าได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องของงานเกษตร
ใช่ค่ะ ช่วงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ต่างๆ
ต้นไม้ต่างๆ
งานหัตถกรรม งานจักสานบอนสีไม้ด่างแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็โซนนี้ก็จะมีให้บริการตลอดปีเลยค่ะ
โซนนี้นี่มีมานานยังเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูเคยมาโซนนี้ยังเป็นโซนของร้านอาหารอยู่
โซนนี้สมัยก่อนเราเป็นซุ้มหญ้าคาค่ะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เพิ่งจะปรับปรุงตอนก่อนโควิดรอบที่2 คือตอนแรกมีความตั้งใจจะใช้ตรงนี้คือเป็นร้านค้าชุมชน
ค่ะ
โดยการกู้ยืมเงินมาทำทีนี้พอปรากฏว่าพอสถานการณ์โควิดอาคารหลังนี้ก็ใหญ่เกินไป
ค่ะ
สำหรับที่ชุมชนจะเอาสินค้าจำนวนมากมาไว้แล้วก็เลยปรับเปลี่ยนฮอนี้ให้กลายเป็นฮอจัดงานแสดงสินค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะก็นี่ตอนนี้ก็คือสามารถมาดูเรื่องของไม้ประดับต่างๆที่ชื่นชอบกันในกระแสตอนนี้นะคะรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆหัตถกรรมต่างๆก็ซื้อได้ที่โซนนี้แต่ว่ายังมีอีกโซนรอเราอยู่
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โหยังมีอีกหลายโซนเดี๋ยวเราไปโซนอื่นๆอีกต่อเลยค่ะ
ที่นี่มีกี่ไร่เอาบอกนี้ดีกว่า
ทั้งหมดเนี่ย 15 ไร่ค่ะ
15 ไร่
15 ไร่ตั้งแต่ปากตลาดยันท้ายตลาดเนี่ยพื้นที่15 ไร่มี5โซนบริการค่ะ
5 โซนบริการเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเชิญค่ะ
มาอีกโซนค่ะพี่น้องนี่โซนอะไรคะ
โซนที่ต้องบอกว่าเป็นโซนอาหารอร่อยขึ้นชื่อของเรานะคะก็
ค่ะ
นี่ก็จะมีเป็นข้าวเม่าเผือกหอม
ข้าว
ต้องบอกว่าเผือกหอมเนี่ยเป็น
หอม
เป็นสินค้าขึ้นชื่อ
ค่ะ
เรามีแปลงเผือกหอมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเผือกหอมขึ้นชื่อของเราก็คือเผือกหอมบ้านหมอ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้อยากให้ได้ชิมข้าวเม่าทั่วไปจะเป็นข้าวเม่ากล้วยนะคะแต่ที่นี่เป็นข้าวเม่าเผือก
แต่มันลูกมันใหญ่มากเลยนะ
อร่อยมาก อยากให้ทานเนื้อเผือกเต็มๆคำค่ะลองชิมดูค่ะ
ขออนุญาตจับก่อนมันร้อนหรือเปล่า
ไม่ร้อนค่ะทานได้เลยอร่อยจริงอร่อยจริง
ข้าวเม่าเปลือก ถ้ากินทั้งลูกไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้เลยค่ะ เต็มปากเต็มคำค่ะ เป็นไงคะเผือกหอมเรานุ่มหอมมากอ๋อตอนนี้
พูดไม่ได้เกิน
<laughs> ยังพูดไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นสินค้าโอท็อป5ดาวของจังหวัดสระบุรีเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น หมูกระจกติดมันไร้มันนะคะทักทายก่อนค่ะ
ค่ะแคบหมูน้ำพริกหนุ่มค่ะ
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดียังไงคะคุณพี่
ค่ะ
มีกระจกติดมันค่ะ ติดมันแบบโบราณคำเดียวค่ะลูกค้ากระจกไร้มันแล้วก็แคบหมูไร้มันเส้นใหญ่แบบธรรมดาทั่วไปกรอบอร่อยค่ะลูกค้าสดใหม่ค่ะ
เห็นมีทอดกันสดๆเลย
ใช่ค่ะ
ปกติยกมาทอดอย่างนี้ประจำไหมคะ
ใช่ค่ะทุกวันค่ะ
ค่ะ ถ้ามาร้านค้าชุมชนเราก็จะมาทอดโชว์แล้วก็ซื้อของปรุงสดใหม่เลยแต่ถ้าเราขายออกไปข้างนอกเราจะมีโรงผลิตที่เป็นมาตรฐานมีอย.ส่งออกไปขายข้างนอกได้แล้วก็สินค้าของเราเนี่ยค่ะรับรองถ้าใครได้ชิมแล้วจะต้องอุดหนุนแน่นอนเดี๋ยวเราต้องชิมเลยค่ะ
อีกแล้วเหรอ
อีกสักชิ้นค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าถ้าชิมแล้วเนี่ยขากลับรับรองมาขนไปแน่นอนค่ะน้ำพริกหนุ่มอร่อยมากค่ะ รับรองจะติดใจ
นี่คุณผู้ชมนะคะ
นอกจาก สินค้าจะอร่อยแล้วแม่ค้าสวยค่ะร้านนี้ช่วงฤดูกาลนี้ก็คือฤดู กล้วยหอมนะคะ
ชิมอันนี้ชิมไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ถูก
<laughs> เราก็จะมีผลผลิตทางด้านการเกษตรคือตลาดของเราเนี่ยต้องบอกว่าช่วยถือโชว์ได้เลยค่ะถือโชว์ได้เลย
ขออนุญาต ร้านค้านะคะ
ยกได้เลยค่ะ
หนูกลัวเขาทำของเขาหลุดจังเลย
หนักมากยกได้เลยค่ะยกได้เลยไม่เป็นไรค่ะ แค่ 4 กิโลเองต้องบอกอย่างนี้ค่ะ
4 กิโลเอง เท่ากันหน้าไหมคะ
ตลาดเรานอกจากจะขายสินค้าชุมชนเรายังช่วยเหลือเกษตรกรที่มีสินค้าล้นตลาด
ค่ะ
สามารถนำผลผลิตที่มีจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นกล้วยเป็นส้มเป็นผลผลิตใดๆก็ตามเอามาจำหน่ายที่ตลาดชุมชนของเราได้ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะนี่ฝั่งนี้ก็จะมีข้าวหลามนะคะข้าวแหลมข้าวหลามอร่อยพี่เพนนะคะ
ข้าวหลาม ฝั่งนี้ชิมไม่ได้เนาะ
เมี่ยงคำ อันนี้ชิมไม่ได้แต่ด้านนี้ชิมได้พี่สารขนมโบราณนะคะใช่ค่ะ
ชิมไม่ได้ ขนมโบราณโอ้สวยมาก
วันนี้มีเปียกปูนโบราณขนมชั้นอันนี้ชั้นเหรอคะ
ขนมชั้น
ขนมชั้นครับอ๋อขนมชั้น
ค่ะ
ค่ะของพี่สารเนี่ยจะขายดีมากหมดทุกวันนี่บรรจุภัณฑ์น่ารักไหมคะ
ค่ะ โอ้ยน่ารักจริงค่ะ
เป็นของฝากได้นี่ค่ะ อันนี้ก็จะมีพี่ออนก็จะมีปลูกมะละกอก็เอามะละกอมาขายนะคะมีผลิตภัณฑ์แปรรูป
ค่ะ ค่ะ
ด้านนี้ก็ของขึ้นชื่อค่ะทอดมันผักหวานแล้วก็ผักหวานสดๆแบบนี้ค่ะ
ผักหวานสด
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอะไรนี่เป็น
ตลาดหัวอันนี้ก็จะเป็นซาลาเปาจิ๋วลูกเล็กค่ะแล้วก็อันนี้เจ้านี้ขายดีมากค่ะทอดมันหัวปลี
ซาลาเปาจิ๋ว อืม
คือถือเป็นสินค้า signature ที่แปรรูปจากหัวปลี
ซึ่งแบบว่าทอดกันแบบ
ทอดกันใหม่ๆใช่ค่ะ
สดๆใหม่ๆเลย
และร้านนี้ก็จะเป็นปลาทูต้มเค็มค่ะ
ปลาดู
ปลาตะเพียนต้มเค็มขายดีมากเป็นสินค้าขึ้นชื่อเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพี่หมิวขายหมูฝอยหมูหวานนะคะแล้วก็นี่เลยฝั่งนี้จะมีน้ำหัวปลี
ค่ะ น้ำหัวปลี
พี่โรจน์ ชิมอันนี้ชิมได้อันนี้ชิมได้
น้ำหัวปลี
น้ำหัวปลีอร่อยค่ะ ชิมทุกอย่างเลย ได้ค่ะมีน้ำเห็ดซึ่งเป็นโอท็อป5ดาวของเราค่ะ
เดี๋ยวหนูขอดูก่อนว่ามีกี่น้ำ
ชายเยอะไปหมดเลยค่ะ
ชิม ทุกน้ำนี่คือ
ชิม
อิ่มเลยนะ
ก่อนปิดต้องด้านนี้เลยค่ะนี่กำลังทำปลาต้มโคล้ง
ปลาต้มโคล้งทำกันอย่างนี้เลยเหรอสดๆเลย
ใช่ค่ะ สดๆเลยต้มกันร้อนๆเลยค่ะ
โอ้
แล้วก็น้ำพริกที่นี่อร่อยมากไม่ว่าจะเป็นเผากุ้งเผาปลาย่างตาแดงตาแดงแมงดาปลาร้าสับสุกเผาหมูแล้วที่สำคัญเผาหัวปลี
อ่าฮะ ค่ะ
signature
เผาหัวปลี
ใช่นี่เป็นสินค้าโอท็อป5ดาวพี่ปานาก็จะขายดีทุกวันเลยค่ะ
ค่ะก็จะเห็นต้มกันแบบว่าหน่อไม้แบบอ่อนมากเดี๋ยวคีบให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
พี่นาแนะนำหน่อไม้ต่อเลยค่ะ อาชีพ
อันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่หวานนะคะ
โอ
นี่
้
ใส่
หน่อไม้ปลูกเองด้วยนะ
แบบนี้เลยนะคะทานคู่กับน้ำพริกค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ทำมากี่สิบปีแล้วพี่นา40 ปี 50 60
60 กว่าปีแล้ว
โอ
กว่าปีแล้ว
้
ที่3แล้วค่ะ
ค่ะนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงนี้บางส่วนความจริงมันยังมีอีกเยอะมากที่แบบ
ค่ะ ใช่ยังไม่ได้เดินอีกหลายโซน
ยังไม่ได้โดนอีกเยอะมากแต่พี่น้องบอกว่าน้องอ้อคะตอนนี้จะ
ใช่ค่ะ
11:30 แล้ว
ใช่เราจะมีกิจกรรมการเรียกว่ากิจกรรมดีโฮปเป็นกิจกรรมที่เป็นนักท่องเที่ยวและชุมชนทำร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ
เรียกกิจกรรมเรียนรู้ดูทำสร้างความสุขสนุกสนานให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะแล้วเดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่นาทีนี้ค่ะก็จะเริ่มขึ้นแล้วเราก็จะได้เอ็กซ์ไซส์นะคะ
อืม
ทำกิจกรรมร่วมกันกับนักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะใกล้เวลาแล้วเดี๋ยวไป
เราเตรียมความพร้อมกันดีกว่าค่ะ
เตรียมความพร้อมดีกว่าจะมีอะไรให้น่าสนใจบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
รังไม่ใช่ดวงดาวเมื่อผ่าแสง ใจร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง รังไม่ใช่ภูผาสุดจับจอง ใหญ่ใครมองหารักกันทำไม รักบางคา พา ใจ ข้าเศร้ามอง บางครั้งจอให้ใจ ฉันสุขสันต์เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฟังไป รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไร้จุดหมายแต่รักฉัน คือฝันไป คำลงดวงใจ ฉันได้แต่ฝัน รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อเผา
เพียงแค่เราเข้ามาในตลาดหัวปลีค่ะ ก็เรียกว่าได้รับความประทับใจตั้งแต่แรกพบด้วยการต้อนรับของพ่อค้าแม่ค้า และเมื่อเข้ามาด้านในก็จะพบว่ามีการจัดโซนต่างๆ ให้ได้เลือกสรร ไม่ว่าจะเป็นด้านการเกษตร ร้านจำหน่ายอาหาร งานฝีมือ รวมถึงการจัดโซนต้นไม้ให้นักท่องเที่ยวเดินเที่ยวชมในบรรยากาศสบายๆ ในพื้นที่โล่งกว้าง ด้วยมาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เรียกว่าเดินทั้งวันไม่มีเบื่อค่ะ ตลาดหัวปลีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้าง นอกจากจะสร้างความประทับใจให้ผู้มาเยือนแล้วนะคะ ยังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน นอกจากนี้ชุมชนกับรัฐ ยังร่วมกันพัฒนาสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆ เป็นอีกหนึ่งความเชื่อมั่นเชื่อใจสร้างไทยไปด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เรายังมีโซนตรงไหนเพิ่มเติมอีกไหมคะพี่น้อง
ยังมีอีกหลายโซนอย่างตรงที่เรานั่งอยู่กันนี้เรียกโคกหนองนาโมเดล
อืม
จะเป็น พื้นที่ที่เป็นการเรียนรู้
ค่ะ
ดินและน้ำในกระบวนการบริหารจัดการพื้นที่
ค่ะ
เช่นการทำการเกษตรปลอดภัยก็จะมีแปลงปลูกผักปลอดภัยแล้วก็จะมีเรื่องของการทำปุ๋ยทำการแปรรูปดินให้ดินมีความสมบูรณ์เอาไปเพื่อใช้ทำ ดูแลแปลงผักผลผลิตทางการเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราจะเห็นได้ว่ามีหลากหลายโซนหลากหลายกิจกรรมเลย แต่ทีนี้ในส่วนของการที่
ค่ะ
ร้านค้าต่างๆที่จะเข้ามาจำหน่ายตรงนี้ค่ะเขาจะเข้ามาได้ยังไงบ้างหรือว่าตอนนี้เรามีการเปิดรับเรื่อยๆหรือว่าเฉพาะเจาะจงว่าที่มีอยู่เท่านี้
ค่ะ ค่ะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าร้านค้าชุมชนเนี่ยเราจะให้โอกาสคนในชุมชนพื้นที่ก่อน
ค่ะ
ประมาณ 60% จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นี้เลยคือเราทำตลาดเนี้ยเพื่อให้ชุมชนได้มีโอกาสมีช่องทางการจำหน่ายสินค้า
ค่ะ
ส่วนอีก 40% เนี่ยจะเป็นสินค้าเครือข่ายของเราในอำเภอต่างๆในทั้งจังหวัดของเราอย่างเงี้ยค่ะที่จะเอาสินค้าเนี่ยหรือเอาการให้บริการต่างๆที่เขามีเข้ามาร่วมด้วยกับเราด้วยกิจกรรมเหล่านี้ค่ะก็จะเป็นส่วนรวมคือเป็นทั้งจังหวัดสระบุรีเลยค่ะ
ก็เรียกได้ว่ามารวมกันอยู่ที่นี่เป็นแหล่งในการจำหน่ายสินค้าด้วยซึ่งเป็นการจำหน่ายสินค้าที่ไม่เหมือนการจำหน่ายสินค้าโอท็อปอื่นๆเพราะว่าถ้าจะอยู่ในอาคารในโดม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ทั่วๆไปข้างนอก ใช่ค่ะ ต้อง บอกว่าอย่างที่เมื่อกี้ถามว่าคุณมีเงินคุณก็ขายที่นี่ไม่ได้หรอกร้านค้าที่นี่ขายฟรี
ค่ะ
คือพี่น้องมีความตั้งใจอยากจะให้ชุมชนเนี่ยมีพื้นที่จำหน่ายไม่พอแต่เราอยากจะให้ชุมชนเนี่ยผ่านกระบวนการเรียนรู้การพัฒนาศักยภาพชุมชนเพื่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะแรกๆเนี่ยเราให้ร้านค้าขายฟรีก็หากวันหนึ่งแข็งแรงดีก็อาจจะมีค่าบำรุงช่วยกันในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าบริหารจัดการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนทุกวันนี้ค่ะวันธรรมดาชุมชนจะมาทำกิจกรรมเช่นปลูกต้นไม้ต้นไม้ทุกต้นที่มันอยู่ในตลาดเนี้ยถ้าลูกค้าซื้อกลับไปนั่นถือเป็นรายได้กลาง
อืม
แล้วก็หลายๆส่วนที่เราเข้ามารู้สึกว่าทำไมที่นี่สวยจังทำไมที่นี่สะอาดจังร้านค้าชุมชนเขาจะร่วมกันทำเรามีสโลแกนตลาดว่าตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างคนที่จะมาอยู่ในพื้นที่นี้เป็นครอบครัวเดียวกันทำยังไงให้เขารักหวงแหนภาคภูมิใจในสิ่งที่เราเป็นอยู่เวลาเราไปที่ไหนเราจะบอกว่าฉันน่ะมาจากตลาดหัวปีฉันเป็นคนที่อยู่ที่หัวปีอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นั้นตลาดนี้ก็เลยกลายเป็นแหล่งรวมกระบวนการทั้ง การเพิ่มมูลค่าการแปรรูปการพัฒนาศักยภาพคนในหลายเรื่องด้วยกัน
ค่ะมีห้องพักด้วยใช่ไหมคะที่นี่
มีห้องพัก150ที่นอน
โอ้
ใช่ค่ะ
สนใจก็คือสามารถมาได้
ก็สามารถติดต่อมาได้มาดู
เดี๋ยวจะให้พี่น้องฝากถึงคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนิดหนึ่งสนใจอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่ที่นี่เปิดยังไงบ้างกี่โมงถึงกี่โมงรวมถึงอยากจะมาศึกษาดูงานสามารถติดต่อเข้ามาได้ยังไงบ้างคะเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 ก็ ฝากสำหรับท่านที่สนใจกิจกรรมงานชุมชนการพัฒนาอาชีพนะคะก็สามารถมาศึกษาดูงานที่นี่ได้นะคะเรามีศูนย์ศึกษาดูงานตั้งแต่เรื่องการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนการพัฒนาสินค้ามาตรฐานการทำการเกษตรปลอดภัยการทำโคกหนองนาโมเดลการทำตลาดชุมชนแบบที่เราทำอยู่นะคะก็สามารถติดต่อมาดูงานเราได้เรามีความพร้อมห้องประชุมสัมมนาที่พักมากกว่า150ที่นอนนะคะและมีกิจกรรมสอนอาชีพเสริมต่างๆมากมายสามารถติดต่อมาแล้วก็มาทำกิจกรรมร่วมกันกับเราที่ตลาดหัวปีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างค่ะ
ค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ไหมคะ
สำหรับเบอร์ติดต่อนะคะติดต่อพี่น้องนะคะ 0818529391 หรือสามารถติดตามงานของเราผ่านเพจ Facebook ตลาดหัวปีตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่พาเรามาชมในพื้นที่ของตลาดหัวปีแต่ต้องบอกก่อนว่าเราอาจจะเดินได้ไม่ครบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะมีเยอะจริงๆอยากให้มาสัมผัสนะคะตลาดที่นี่มีแต่ความสุขจริงๆเข้ามาก็เจอรอยยิ้มแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณพี่น้องค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ สวัสดีค่ะ
ยังไม่หมดค่ะ เราคุยกับทางด้านของผู้ที่ดูแลตลาดตรงนี้แล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวจะไปพูดคุยกับทางด้านของผู้ประกอบการร้านค้ากันบ้างดีกว่าค่ะ ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างที่ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตลาดหัวปลีนะคะ รวมถึงมีของดีของเด็ดอะไรมาฝากบ้างเดี๋ยวไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
เดิมเลยอ่ะเป็นเครือข่ายของพี่น้องอยู่แล้วนะคะ มีสินค้าชุมชนเป็นของตัวเอง มีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำพริกของตัวเอง แล้วก็รวมกลุ่มกันมา มีผลิตภัณฑ์เพื่อมาจำหน่ายรวมตลาดนี้ค่ะ จากที่เรามีที่ขายที่น้อยลง แล้วพอมาอยู่ตลาดหัวปีช่องทางการตลาดเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ
ตลาดหัวปีสระบุรีนะครับเราเปิดให้ชุมชนบ้านคนผู้แคในพื้นที่หมู่ที่ 1ตำบลผู้แคอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีเนี่ยมาค้าขายตลาดในชุมชนที่พวกเราร่วมกันสร้างด้วยความรักและความสามัคคีนะครับแล้วก็ขยายตัวเป็นระดับอำเภอรวมถึงความหลากหลายเพื่อให้ครบผลิตภัณฑ์ทั้ง 5 ประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มเสื้อผ้าหัตถกรรมของใช้ของที่ระลึกเครื่องแต่งกายนะครับรวมถึงต้นผักพันไม้ไม้สมุนไพร ก็ขยายเป็นทั้ง 13 อำเภอของจังหวัดสระบุรีครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือบางส่วนในตลาดหัวปลีค่ะ ตลาดสร้างสุขชุมชนร่วมสร้างนะคะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนะคะตะเลิกก็เดินทางมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ